The Legend of Futian ตอนที่ 2097 ขยะแขยง เย่ฟู่เทียนมองย้อนกลับไปที่สนามรบเมื่อเขาเห็นกลุ่มมันเป็นการต่อสู้ระหว่างสองกองทัพที่น่าสะพรึงกลัวมากแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกถึงรัศมีของพวกมันแต่จากภาพจำลองเขาสามารถเข้าใจได้ว่าการต่อสู้นั้นรุนแรงเพียงใด สิ่งนี้ทำให้เย่ฟู่เทียนตระหนักว่าผู้คนต่างเห็นสิ่งต่างๆที่นี่ในโลกนี้ อาจเป็นได้ว่าองค์ประกอบของโชคชะตามีอยู่จริง นี่หมายความว่าชะตากรรมของเขามีพลังมากกว่าคนรอบตัวเขาหรือเปล่า ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนพูดโดยไม่หยุดในขณะที่เขาเดินหน้าต่อไปดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาถึงพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แล้วมันยิ่งใหญ่ที่นี่เมื่อเย่ฟู่เทียนเห็นสิ่งนี้เขาก็นึกภาพออกว่าสถานที่นี้ในอดีตรุ่งเรืองเพียงใด ดูจากหน้าตาแล้วข่าวลือเกี่ยวกับหมู่บ้านฝางนั้นน่าจะเป็นเรื่องจริงมากในอดีตหมู่บ้านฝางเคยเป็นแคว้นศักดิสิทธิ์ ลุงเย่ในขณะนั้นเทียโถกล่าวในขณะที่มองไปข้างหน้าดูเหมือนว่าเขาจะบอกใบ้ให้เย่ฟู่เทียนไปที่นั่น เย่ฟู่เทียนมองไปทางที่เทียโถมองไปมีบันไดขึ้นลงที่ด้านบนสุดของบันไดมีกลุ่มผู้ฝึกตนกลุ่มใหญ่พวกเขาดูเหมือนจะเป็นกองทัพขนาดใหญ่ พวกเขากำลังขึ้นบันไดเขาไม่รู้ว่ามีผู้ฝึกตนกี่คนแต่ที่ด้านบนสุดเย่ฟู่เทียนเห็นร่างที่พร่ามัวดูเหมือนไม่ใช่ของจริงดูเหมือนกระแสน้ำจางๆที่ก่อตัวเป็นรูปร่างของมนุษย์ อย่างไรก็ตามเมื่อเย่ฟู่เทียนต้องการดูให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมันก็จะยิ่งเบลอมากขึ้นไปอีก ใครก็ได้ช่วยบอกทีว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นเย่ฟู่เทียนถามเซียฉิงหยวนและคนอื่นๆที่อยู่ข้างๆเขาเซียฉิงหยวนและคนอื่นๆส่ายหัวด้วยท่างุนงงมันก็เหมือนเดิมเป็นไปได้ไหมว่าในโลกนี้เย่ฟู่เทียนสามารถมองเห็นนอได้มากกว่าที่พวกเขาทำได้ ข้าเห็นแล้วเทียโถกล่าวมียักษ์อยู่ตรงนั้นเขาดูสง่างามมากค้อนนั้นใหญ่มากหนักเท่าไหร่ เมื่อเย่ฟู่เทียนได้ยินคำพูดของเทียโถเขาก็เปิดเผยท่าทางแปลกๆเทียโถสามารถมองเห็นได้จริงๆเขาเคยได้ยินเรื่องราวจากผู้อาวุโสมาเกี่ยวกับเทียตาบอดเทียโถอาจสืบทอดพรสวรรค์ของเทียตาบอดและปลูกก่อความสามารถบางอย่างดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าเขาได้สร้างเสียงสะท้อนกับสถานที่แห่งนี้ นี่อาจเป็นการเผชิญหน้าอันตรายของเทียโถ ไปกันเถอะเย่ฟู่เทียนพูดพร้อมกับนำเทียโถไปด้วยเมื่อเขาก้าวขึ้นไปถึงพื้นที่เย่ฟู่เทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาล พลังกลายเป็นคลื่นไร้รูปแบบที่ทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้านมันทำให้ร่างของเขาถูกผลักไปข้างหลังเซียฉิงหยวนและคนอื่นๆหันกลับมามองเย่ฟู่เทียนพวกเขาไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อพลังนี้เพราะพวกเขามองไม่เห็นฉากข้างหน้าเลย มันช่างมหัศจรรย์จริงๆเย่ฟู่เทียนอุทานด้วยความสงสัยเทียนโถปล่อยมือเฟียฟมู่เทียนและเดินไปข้างหน้าคนเดียวเย่ฟู่เทียนเห็นเทียโถก้าวขึ้นบันไดและเดินขึ้นจากนั้นเขาก็ยืนอยู่ต่อหน้าบุคคลลวงตา เย่ฟู่เทียนมองไปที่เทียโถตอนนี้เขามีความเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นในสิ่งที่ผู้อาวุโสมาพูดเจ้าแห่งโลกนี้เป็นบรรพบุรุษคนแรกของหมู่บ้านฝางเดิมที่สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังสำหรับพวกเขาในฐานะคนนอกเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะถูกขับไล่ด้วยพลังบางอย่าง ในทางกลับกันเทียโถสามารถมองเห็นสถานที่และเดินตรงไปที่นั่นนี่เป็นบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดคำสอนของเขาไปยังลูกหลานของเขาหรือไม่ เมื่อเทียโถยืนอยู่ตรงนั้นลำแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าก็วงเวียนอยู่รอบตัวเขาตัวเขาเองไม่รู้สึกอะไรในขณะที่เขาเงยหน้าขึ้นและมองไปรอบๆอย่างไรก็ตามในไม่ช้าเทียโถก็รู้สึกว่ามีบางอย่างที่แตกต่างออกไปร่างลวงตาดูเหมือนจะก่อตัวขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบร่างนั้นเข้าสู่ร่างของเทียโถทันที ทันใดนั้นร่างของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงเทียโถจับหัวของเขาด้วยมือของเขาและร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด พี่เทียโถหลิงน้อยเรียกเธอรู้สึกกลัวเมื่อเห็นเทียโถตะโกนด้วยความเจ็บปวดเธอต้องการก้าวไปข้างหน้าแต่เย่ฟู่เทียนยังคงจับมือเธอไว้เขาพูดว่าเขาไม่เป็นไรเขาควรจะสืบทอดคำสอนของบรรพบุรุษบางอย่าง หลิงน้อยตอบขณะที่เธอพยักหน้าแต่เธอยังคงมองตรงไปข้างหน้าอย่างค่อนข้างกังวล ในขณะนั้นจู่ๆพลังพิเศษก็พุ่งทะยานไปทั่วพื้นที่ลำแสงสีทองอันศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนดูเหมือนจะลงมายังสถานที่ที่เทียโถยืนอยู่เย่ฟู่เทียนสามารถสร้างร่างจำนวนนับไม่ถ้วนที่รวมกันเป็นเงาขนาดมหึมาที่ยืนอยู่บนท้องฟ้า ตามคำกล่าวของผู้อาวุโสมาที่นั่งเทพสีฟางมีจักรพรรดิผู้พิทักษ์หลัก7คนนี้ควรเป็นหนึ่งในนั้นเทียโถจะสืบทอดความสามารถของเขา แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นก็ลงมาทันทีสิ่งนี้ทำให้เกิดพลังพิเศษที่เล็ดลอดออกมาในอวกาศเทียโถถูกห่อหุ้มด้วยแสงอันศักดิ์สิทธิ์เสียงที่คมชัดดังมาจากร่างกายของเขาราวกับว่ากระดูกกล้ามเนื้อและหลอดเลือดในร่างกายของเขากำลังถูกเปลี่ยนแปลง จากที่ไกลๆผู้คนกำลังมุ่งหน้าไปทางนี้มองไปยังที่ที่เทียโถยืนอยู่ จากทิศทางเดียวมู่หยุนซูและกลุ่มของเขามาถึงแล้ว มู่หยุนซูจ้องมองที่เทียโถแม้มู่หยุนซูยังเด็กแต่เขาก็ทำตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุของเขาสายตาของเขาเย็นชาเมื่อเขามองไปที่เทียโถ เทียโถได้รับการเผชิญหน้าอันตรายจริงๆนั่นหมายความว่าเทียโถกำลังประสบกับการตื่นขึ้น ร่างของมู่หยุนซูก้าวหน้าเขารีบตรงไปยังที่ที่เทียโถยืนอยู่อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับเย่ฟู่เทียนในขณะที่เขากำลังทำเช่นนั้นพลังไร้รูปแบบได้ส่งร่างของมู่หยุนซูออกไปในขณะที่เขาพยายามเข้าหาเทียโถ มู่หยุนซูทำให้ตัวเองมั่นคงในที่เขาจ้องมองที่เทียโถเขายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นรอบๆเทียโถเขามองเห็นเพียงเทียโถที่ถูกห้อมล้อมด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์เขารู้ว่าเทียโถได้รับการเผชิญหน้าภัยพิบัติ พลังนี้ขัดขวางไม่ให้เขาเข้าใกล้เทียโถ หยุดเขามู่หยุนซูสั่งคนที่อยู่ข้างๆเขาพฤติกรรมของเขาทำให้เย่ฟู่เทียนหน้าบึ้งมู่หยุนซูเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านฝางเขาเป็นเด็กมหึมาถึงกระนั้นเขาก็ทำตัวไร้เหตุผลจริงๆไม่ว่าพวกเขาจะพูดอย่างไรเทียโถก็มาจากสำนักเดียวกันกับเขาพวกเขาทั้งหมดศึกษาในสำนักเอกชนและเป็นสมาชิกของหมู่บ้านทั้งหมด มู่หยุนซูควรรู้สึกมีความสุขกับเทียโถที่ปลุกพลังอันยิ่งใหญ่พวกเขาทั้งคู่เป็นคนท้องถิ่นที่นี่เป็นโอกาสอันน่ายินดีสำหรับพวกเขาที่จะสามารถสืบทอดคำสอนอันศักดิ์สิทธิ์จากบรรพบุรุษของพวกเขาได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามมู่หยุนซูไม่ได้คิดอย่างนั้นเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวมากแม้ว่าเขาจะยังเด็กเขาทำทุกอย่างตามที่เขาพอใจ เจ้าทั้งคู่เป็นคนท้องถิ่นของหมู่บ้านฝางเนื่องจากตอนนี้เจ้ามีโอกาสที่จะเผชิญกับการเผชิญหน้าอันตรายในสถานที่แห่งนี้แล้วไปตามทางของเจ้าเอง เจ้าควรต่างคำนึงถึงเรื่องของเจ้าเองและอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกันและกันเย่ฟู่เทียนกล่าวกับมู่หยุนซูน้ำเสียงของเขาเย็นชาเด็กคนนี้แสดงท่าทางเกรงใจ เจ้าวิจารณ์ข้าเหรอมู่หยุนซูจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนแสงเย็นวูบวาบในดวงตาของชายหนุ่มผู้หยิ่งผยองคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะดูถูกเย่ฟู่เทียน ไปให้พ้นทางของข้ามู่หยุนซูสั่งขณะที่เขาจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งกำลังขวางทางของเขา เย่ฟู่เทียนจ้องมองที่อีกฝ่ายในทำนองเดียวกันแม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะไม่ชอบบุคลิกของมู่หยุนซูแต่เขาคำนึงถึงว่ามู่หยุนซูเป็นเพียงเด็กและตอนนี้พวกเขาอยู่ในหมู่บ้านของเขาเย่ฟู่เทียนไม่สนใจที่จะจริงจังกับมู่หยุนซูแต่ฝ่ายหลังกลับแสดงท่าทีเย่อหยิ่งมากขึ้น ไปให้พ้นเย่ฟู่เทียนถมน้ำลายเขาไม่สามารถรับมันได้อีกต่อไปเขามองไปที่มู่หยุนซูด้วยความรังเกียจเย่ฟู่เทียนฝึกฝนมาหลายปีและได้พบกับคนร้ายมากมายอย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับผู้ใต้บังคับบัญชาที่น่ารังเกียจเช่นนี้ในช่วงวัยรุ่นตอนต้นของเขา The Legend of Futian ตอนที่ 2098 ชั่วร้าย มู่หยุนซูจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนเขาเพิ่งบอกให้เขาออกไปจากที่นี่เหรอ ในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าพูดกับเขาในลักษณะนี้ ผู้ฝึกตนหลายคนที่อยู่ถัดจากมู่หยุนซูจ้องมองเย่ฟู่เทียนอย่างเย็นชาพวกเขาเคยได้ยินบางคนพูดถึงเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาในหมู่บ้าน พวกเขาได้ยินว่าเขามาที่หมู่บ้านพร้อมกับลู่ฉีซิงและคนอื่นๆแต่ไม่มีใครสนใจพวกเขาเลยต่อมาพวกเขาได้รับเชิญจากคนธรรมดาในหมู่บ้านให้เป็นแขกรับเชิญดังนั้นจึงมาปรากฏตัวที่นี่ สำหรับผู้ฝึกตนบางคนจากเขตตรงหัวที่จะมาที่สนามหญ้าของพวกเขาและในหมู่บ้านฝางไม่น้อยไปกว่านั้นการดูหมิ่นอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ก็คิดไม่ถึง พวกเขามาจากโลกภายนอกสู่สวรรค์ชั้น3ของอาณาจักรสร้างชิงตระกูลหนานไห่ในแคว้นสร้างชิงเป็นที่รู้จักโดยผู้ฝึกตนทุกคนในแคว้นใครก็ตามที่ได้ยินชื่อของมันย่อมรู้ว่ามันหมายถึงอะไร การกระจายกองกำลังระดับสูงในแคว้นซ่างชิงนั้นพิเศษและแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากแคว้นตงหัวยักษ์ใหญ่ของแคว้นตองอหัวอยู่ในพื้นที่หลักในขณะที่ยักษ์ใหญ่ทั้งหมดของแคว้นซ่างชิงนั้นกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของแคว้นซึ่งเรียกอีกอย่างว่ากลุ่มของแคว้นที่เรียกว่าสวรรค์ชั้นเก้า สวรรค์ชั้นเก้าเป็นแก่นแท้ของแคว้นซ่างชิงยักษ์ใหญ่และบุคคลสำคัญเกือบทั้งหมดกำลังฝึกฝนอยู่ในกลุ่มแคว้นนี้ ในหมู่พวกเขาสวรรค์ชั้นที่3เป็นสัญลักษณ์ของตระกูลที่มีอำนาจใครก็ตามที่ฝึกฝนในสวรรค์ชั้นที่3จะดึงดูดความสนใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ลู่ฉีซิงผู้ซึ่งเคยเข้ามาในหมู่บ้านฝางก่อนหน้านี้มาจากตระกูลลู่ในสวรรค์ชั้น3ของแคว้นซ่างชิงสถานะของเขามีเกียรติอย่างมากเนื่องจากลู่ฉีซิงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ตระกูลหนานไห่ยังเป็นอาณาเขตจากแคว้นซ่างชิงซึ่งตั้งอยู่ในสวรรค์ชั้นที่3เกือบจะอยู่ที่จุดสูงสุดของแคว้นนี้ แน่นอนเมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านฝางชาวบ้านไม่สนใจสถานะของพวกเขาในโลกภายนอกและไม่มีใครสนใจที่จะพูดถึงมันแต่ความจริงก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลหนานไห่และตระกูลมู่หยุนนั้นไม่ธรรมดาและเหนือกว่าพันธมิตรในความหมายทั่วไป ครั้งหนึ่งพรสวรรค์อันเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ออกมาจากหมู่บ้านฝางและกวาดล้างบุคคลที่มีพรสวรรค์นับไม่ถ้วนออกไป เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะพบกับคู่ต่อสู้ที่คู่ควรและเขาได้รับคัดเลือกอย่างหนักจากกองกำลังระดับสูงในแคว้นซ่างชิง อย่างไรก็ตามชายผู้นี้เย่อหยิ่งอย่างยิ่งและน้อยคนนักที่จะโน้มน้าวใจเขาได้น้อยกว่ามากที่ทำให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกเขา ในที่สุดพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งออกมาจากหมู่บ้านฝางก็ถูกฝึกด้วยความงามอันวิจิตรงดงามเธอมีรูปลักษณ์และความสามารถที่น่าทึ่งไม่แพ้กันและเป็นเทพธิดาจากตระกูลหนานไห่ ทั้งสองพบกันเพราะการต่อสู้และมารวมกันเพราะชื่นชมความสามารถของกันและกันพวกเขากลายเป็นคู่รักที่คนทั้งโลกอิจฉา ในเวลาต่อมาบุคคลที่ไม่มีใครเทียบได้คนนี้ได้เรียนรู้ว่าตระกูลของผู้เป็นที่รักของเขาเป็นกำลังสำคัญในอาณาจักรซ่างชิงและเธอก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลหนานไห่ในสวรรค์ชั้นที่3ในที่สุดเขาก็กลายเป็นลูกเขยขององค์ตระกูลหนานไห่ บุคคลที่ยืนอยู่บนสุดของแคว้นซ่างชิงได้คว้าอัจฉริยะที่ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นลูกเขยของพวกเขาบุคคลผู้ยิ่งใหญ่สองคนนี้มารวมกันและเรื่องราวของพวกเขาก็กลายเป็นตำนานที่โด่งดังไปมาก สหภาพของพวกเขาน่าตื่นเต้นในตอนนั้นโดยมีอาณาเขตชั้นนำทั้งหมดจากแคว้นซ่างชิงเข้าร่วมพร้อมเสียงประโคมอย่างยิ่งใหญ่ พรสวรรค์อันเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้นั้นเป็นของตระกูลมู่หยุนจากหมู่บ้านฝางมู่หยุนหลานพี่ชายของมู่หยุนซู ตระกูลหนานไห่รู้ว่ามู่หยุนหลานมีน้องชายที่ฝึกฝนในส่วนตัวในหมู่บ้านฝางเขาสืบทอดวิธีการศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านฝางและมีค่ามาก ไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาส่งคนไปที่หมู่บ้านเพื่อฝึกมู่หยุนซูอย่างเป็นระบบผู้ฝึกตนเองเป็นบุคคลที่ทรงพลังมิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถเข้าไปในหมู่บ้านได้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับมู่หยุนซูพี่ชายของเขามู่หยุนหลานเป็นพรสวรรค์อัจฉริยะและน้องชายของเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันโดยธรรมชาติแล้วตระกูลหนานไห่จะไม่ทิ้งโอกาสดังกล่าวในอนาคต บุคคลสองคนนี้จะลุกขึ้นจากตระกูลหนานไห่เพื่อตอกย้ำสถานะของตนในอาณาเขตหากยักษ์ใหญ่สามารถเกิดจากตระกูลหนานอไห่ได้มันจะเสริมความแข็งแกร่งให้ตระกูลนั้นแข็งแกร่งขึ้นและมีอำนาจนานหลายศตวรรษ มู่หยุนซูรู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษตั้งแต่จำความได้นอกเหนือจากการมีอาจารย์ในส่วนตัวสอนเขาแล้วทุกคนในตระกูลหนานไห่ได้ให้ทรัพยากรที่ดีที่สุดแก่เขาในการฝึกฝนทำให้เขาเสียบุคลิกที่เย่อหยิ่งที่เขาแสดงออกมา ชายหนุ่มที่อยู่ถัดจากมู่หยุนซูชื่อหนานไห่ชิงคนนี้เป็นคนโปรดในตระกูลหนานไห่เขาไม่ได้เข้าไปในหมู่บ้านเมื่อเร็วๆนี้แต่อยู่ที่นี่มา3 ปีแล้ว ตระกูลหนานไห่ส่งเขาไปที่หมู่บ้านฝางเพื่อทดลองดูว่าเขาจะเรียนรู้อะไรได้บ้างในหมู่บ้านฝางแน่นอนกุญแจสำคัญคือการฝึกฝนของมู่หยุนซูและโอกาสของเขาในครั้งนี้ นอกจากความจริงที่ว่าคนธรรมดาไม่สามารถเข้าสู่หมู่บ้านฝางได้กองกำลังระดับสูงเหล่านั้นก็ไม่ยอมให้โอกาสเช่นนี้กับพวกเขาเช่นกัน มีชายอีกสองคนที่อยู่เบื้องหลังหนานไห่ฉิงซึ่งเป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังในระดับเหรินหวงสูงสุดพวกเขาไม่ใช่คอนอที่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อผู้ที่โชคดีเข้ามาในหมู่บ้านพวกเขามักจะพาคนอื่นๆเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมกับพวกเขาได้ความจริงที่ว่าตระกูลหนานไห่จะพาคน 2-3 คนเข้าไปข้างในนั้นไม่น่าแปลกใจ อันที่จริงกองกำลังระดับสูงทุกคนจะส่งตัวแทนหลายคนไปที่หมู่บ้าน ด้วยเหตุผลดังกล่าวตระกูลฝางจึงสงสัยว่าโชคของเย่ฟู่เทียนนั้นแข็งแกร่งหากผู้คนรอบๆตัวเขาไม่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบแสดงว่าพวกเขาเข้ามาด้วยความโชคดีของเขาถ้าเขาสามารถนำคนจำนวนมากเข้ามาได้โชคของงอเขาจะต้องไม่ธรรมดา หนานไห่ชิงสัมผัสได้ถึงรัศมีจากเย่ฟู่เทียนและกลุ่มของเขาเขาตระหนักว่าอย่างน้อยสองคนเป็นผู้ฝึกตนที่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบดูเหมือนว่าคนเหล่านี้ไม่ธรรมดาและเป็นผู้ฝึกตนชั้นยอดจากเขตตรงหัว เจ้ามาจากกองกำลังใดในแคว้นตรงหัวเจ้าไม่คิดว่าเจ้ากำลังเกินขอบเขตของเจ้าเหรอหนานไห่ชิงพูดกับเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆพวกเขามาจากไหนเขาก็ไม่ค่อยสนใจนี่คือแคว้นซ่างชิงและตระกูลหนานไห่เป็นกองกำลังที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดเสมอเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่กลัวกองกำลังใดๆจากแคว้นตรงหัว นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจ้ากังวลเย่ฟู่เทียนตอบ เจ้ากล้าเกินไป เหรินหวงทั้งสองข้างก้าวไปข้างหน้าและคลื่นอันทรงพลังก็กวาดไปทางเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆจักรพรรดิตงหวงได้สั่งห้ามบุคคลภายนอกไม่ให้ต่อสู้ในหมู่บ้านฝางแต่พวกเขาได้รับอนุญาตให้ต่อสู้ในวันที่เสียสละนี้เป็นกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ซึ่งทุกคนในหมู่บ้านยอมรับและอาวุโสหมาก็แจ้งเย่ฟู่เทียนให้มาก เมื่อเหรินหวงทั้งสองก้าวออกมาพวกเขาเป็นเหมือนคลื่นพายุที่พัดเข้าหาเย่ฟู่เทียนและผู้คนของเขาคลื่นพายุนี้มีออร่าขั้นสุดยอดที่เฉียบคมราวกับดาบครอบงำอย่างมากราวกับว่ามันเต็มไปด้วยเจตจำนงของดาบ ทั้งคู่เป็นผู้ฝึกตนในระดับที่ 8 พวกเขามาที่นี่เพื่อปกป้องหนานไหฉิงและมู่หยุนซูแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบแต่ระดับของพวกเขาก็ยังน่าสะพรึงกลัวเมื่อพวกเขาเกือบจะถึงจุดสูงสุดของเหรินหวง เจ้ากล้าดียังไงถึงได้หยาบคายในหมู่บ้านกำจัดพวกเขาและกำจัดการฝึกฝนของพวกเขาและขับไล่พวกเขาออกจากหมู่บ้านมู่หยุนซูกล่าวอย่างเย็นชาเย่เทียนตรวจพบจิตสังหารต่อเด็กวัยรุ่นคนนี้ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ในหมู่บ้านเขาจะระงับอารมณ์ของตัวเองบางทีอาจจะยังมีคนอื่นๆในหมู่บ้านที่เขาเห็นอยู่ เย่ฟู่เทียนคิดว่าอาจเป็นอาจารย์ในส่วนตัวถ้าเขาได้รับอนุญาตให้ปฏิบัติตามธรรมชาติของเขาโดยปราศจากข้อจำกัดภายนอกเขาจะเป็นเผด็จการที่ครอบงำและน่ากลัว เขาโหดร้ายและโหดเหี้ยมมากตั้งแต่อายุยังน้อยพูดถึงการกำจัดคนอื่นๆของการฝึกฝนในทุกๆรอบพยายามป้องกันไม่ให้เถี่ยโถได้รับโอกาสของเขา เป่ยกงอาวก้าวไปข้างหน้าและมาถึงผู้ฝึกตนของระดับที่ 8 เสียงที่น่าอัศจรรย์ดังแผ่วออกมาจากร่างกายของเขาทำให้พื้นที่นี้เต็มไปด้วยการกดขี่ พายุแห่งเส้นทางใหญ่สองลูกชนกันในความว่างเปล่าแต่ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปในพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่จากภายนอกดูเหมือนว่ากฎและคำสั่งของเส้นทางใหญ่ในพื้นที่นี้จะแตกต่างกันมาก ในอีกด้านหนึ่งฉีเฟิงก้าวออกมาขณะที่รัศมีที่น่าอัศจรรย์ประทุออกมาจากร่างกายของเธอและเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์อันงดงามของเส้นทางใหญ่ก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเธอเงาผีที่เปล่งประกายของนกฟีนิกซ์ตอนนี้ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ฉีเฟิงได้ติดตามเย่ฟู่เทียนในการฝึกฝนของเธอและเย่ฟู่เทียนก็ไม่ได้หลอกลวงเธอเช่นกันเขาเปลี่ยนไฟศักดิ์สิทธิ์ของอู่ตงให้เป็นเขตแดนของเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์ที่เธอสามารถฝึกฝนได้ ตอนนี้ฉีเฟิงเป็นจักรพรรดิปีศาจของนักรบระดับ 6 ที่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบแล้วรัศมีของเธอน่าประหลาดใจมากจนแม้แต่ผู้ฝึกตนของระดับที่ 8 ก็ยังรู้สึกกดดัน ฟีนิกซ์นั้นไหฉิงเหลือบมองฉีเฟียงเหมือนว่าคนกลุ่มนี้จะไม่ธรรมดาเขาได้ค้นพบผู้ฝึกตน3คนที่มีเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบซึ่งสามารถตอบโต้ได้โดยระดับปรมาจารย์เท่านั้น และมันเป็นนกฟีนิกซ์ตัวเมียไม่น้อยข้าต้องการพาหนะส่วนตัวเจ้าตามข้ามาและเป็นพาหนะของข้าได้อย่างไรมู่หยุนซูกล่าวหลังจากเห็นซีเฟิงน้ำเสียงของเขาหยาบคายเช่นเคย ตูมกระแสไฟที่แผดเผาและรุนแรงพุ่งออกไปมุ่งหน้าไปยังมู่หยุนซูอย่างไรก็ตามพายุที่มองไม่เห็นได้ปิดกั้นทันเวลาและในเวลาต่อมาฉีเฟิงกลายเป็นภาพติดตาสีไฟและพุ่งไปข้างหน้า ผู้ฝึกตนของระดับที่ 8 ต่อหน้ามู่หยุนยุนซุกมือของเขาและสนามดาบก็ปรากฏขึ้นฝนดาวตกของดาบตกลงไปทุกที่ทุ่งดาบทุกเส้นมีพลังอันแหลมคมที่จะฉีกพื้นที่ราวกับว่าดาบเล่มหนึ่งสามารถแทงคนที่เต็มไปด้วยรูได้ ในอีกด้านหนึ่งเป่ยกงอาวกำลังปะทะกับผู้ฝึกตนคนอื่นในระดับที่ 8 กระแสอากาศที่รุนแรงปกคลุมพื้นที่นี้หนานไห่ฉิงมองไปที่เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆที่ตรงข้ามกับเขา แม้ว่าเขาจะเป็นคนเดียวในด้านนี้แต่ดูเหมือนว่าเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจในขณะที่ดวงตาของเขาแสดงความเมินเฉยราวกับว่าเขาไม่เคยมองเย่ฟู่เทียนหรือใครก็ตามที่มีความสำคัญมาก เขาสัมผัสได้ถึงเย่ฟู่เทียนและการฝึกฝนของคนอื่นๆและตัดสินใจว่าระดับของพวกเขาจะไม่มีวันคุกคามเขาได้แม้ว่าจะมีหลายคนแต่ก็ไม่สามารถอยู่กับเขาได้แม้แต่รอบเดียว นานไห่ชิงคือเหรินแหว่งระดับที่ 6 พร้อมเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สมบูรณ์แบบเขาเป็นร่างที่อยู่บนจุดสูงสุดของระดับนี้แล้ว พลังการต่อสู้ของเขานั้นไม่ธรรมดาและเขาสามารถทำสงครามกับผู้ฝึกตนสามัญของระดับที่ 9 ได้ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่ของระดับที่ 8 จะไม่มีโอกาสต่อสู้กับเขามากนัก ออร่าของเย่ฟู่เทียนเป็นเพียงเหรินหวงแหว่งหานเอาการที่ 5 ไม่ว่าเขาจะมาจากไหนเขาก็ไม่มีทางมีโอกาสต่อต้านเขาได้ อย่างไรก็ตามเขาตระหนักว่ายูเฟียนเทียนไม่ได้มองมาที่เขาแต่สนใจมู่หยุนซูอย่างเต็มที่จากนั้นเขาก็เริ่มเดินไปหามู่หยุนซูแทน